สวัสดีนะครับ วันนี้ผม MonDEV นะครับนี้เราจะมาจัด ห้า อันดับด่านยอดฮิตในเกม PB นะครับ ที่เล่นกันบ่อยๆนะครับ อันดับที่ ห้า นะครับ Breakdown นะครับ นี่นะครับ ลักษณะของรูปทรง map นะครับ เราไปดูกันในเกมนะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นด่านที่ใช้ไว้ปั๊มยศนะครับ สำหรับด่านนี้ก็ เล่นประจำในเอ้ยหรือว่าเจอบ่อยในเซิร์ฟเวอร์ แปดสิบเก้า นะครับ เพราะพวกปั๊มยศนี่จะไปปั๊มกันเยอะนะครับ ทำให้ยศนี่ขึ้นไวมากเลย มากกว่าการเล่นธรรมดา นี่ก็คืออันดับที่ห้าของเรานะครับ ด่าน Breakdown ด่านยอดฮิตในเซิร์ฟ แปดสิบเก้า นั่นเอง แต่เซิร์ฟธรรมดาไม่ค่อยเจอหรอกด่านเนี่ย อันดับที่สี่นะครับ ด่าน Downtown นะครับ นี่นะครับ ลักษณะรูปทรงของด่านมัน เราไปดูในเกมนะครับ ด่านนี้ก็จะเป็นด่านลักษณะ อ่า คือด่านลักษณะใหญ่นะครับ เป็นด่านวางบอมนะ เป็น map ในด่านวางระเบิดนั่นเอง ไม่มีใครไม่เคยเล่นด่านนี้นะครับ ไปเซิร์ฟ map ก็ต้องเจอด่านนี้อย่างแน่นอน ในอันดับที่สี่ของเรานะครับ ด่าน Downtown อ่า นี่คือใหญ่มากครับ คือนี่นะครับ นี่คือจุดวาง bomb B นะครับ อ่า bomb A อยู่ฝั่งนู้นเลยนะครับ ใหญ่จริงๆครับ ด่านของมันเดินไม่ทั่วเลย เดินหาเศษเหรียญเนี่ย อ่า นี่ลายตาไปหมดเลยด่านนี้ เออ ต่อมาก็มาดูอันดับที่สามกันครับ Red Rock นะครับ นี่คือลักษณะรูปทรงของด่านนะครับ ในเกมก็ประมาณนี้นะครับ ในลักษณะของด่าน คือจะเป็นด่านแบบลักษณะรูปทรงไม่ค่อยมีอะไรยุ่งยากนะครับ คือแบบเป็นด่านแบบพื้นเรียบนะครับ เอาไว้สำหรับวัดหัวนะครับ เซิร์ฟ สี่สิบเก้า นี่ด่านนี้คือเยอะมากครับ เซิร์ฟธรรมดาก็มีครับ จะจัดอยู่ในอันดับที่สามของเราครับ ด่าน Red Rock ใครโหดๆนี่คือแบบต้องเล่นด่านนี้เลยนะครับ วัด skill การยิงไปเลย headshot อย่างเดียว นี่ลักษณะจะเป็นด่านแบบเรียบๆไม่มีอะไรแบบเป็น เป็นหลุมหรือเป็นแบบเป็นเนินนะครับ อ่า อ่า วัด skill ก็ตรงนี้แหละ เออ อันดับที่สองของเราครับ ด่านลักวินนะครับ ลักวิว นี่ครับ รูปทรงของด่านครับ ไม่มีใครไม่รู้จักด่านนี้อย่างแน่นอนนะครับ ผมกล้าฟันธงเลย อ่า ด่านนี้คือจะเป็นด่าน ใน map ของด่านวางระเบิดนะครับ เป็นด่านลักษณะเล็กๆนะครับ คือแบบ ผมก็ชอบเล่นนะ ส่วนตัวของผมด่านนี้ จัดอยู่ในอันดับที่สองเราด่านลักวิน เป็นด่านไม่ค่อยใหญ่มากครับ คือบวกกันง่ายว่าง่าย เล่นง่ายด่านนี้ จุดวางบอมก็ห่างกันไม่เท่าไหร่ อ่า ด่านนี้ใครไม่เจอในเซิร์ฟทุกเซิร์ฟนี่คงไม่ใช่ด่านยอดฮิตแล้ว อันดับที่สองเราลักวินนั่นเอง อ่า มาถึงอันดับที่หนึ่งของเราแล้วครับ ด่าน Burning Horn นะครับมาผมกล้าฟันธงเลยไม่มีใคร ไม่เคยเล่นด่านนี้นะครับแหมลักษณะรูปทรงของด่านมันนะครับ นี่ Burning Horn เล่นง่ายเล่นดี เอาไว้ยิงไก่ นี่นะครับ ลักษณะภายในของด่านมันครับ นี่คือฝั่งเกิดของฝั่งน้ำเงินนะครับ คือลักษณะสองฝั่งนี่จะเหมือนกันเลยครับ ฝั่งแดงก็เหมือนฝั่งเงินทุกอย่างครับ แค่เกิดคนละฝั่งเท่านั้นเองอ่าด่านนี้คือเล่นง่ายครับ เกิดออกมานี่กระโดดออกมาจากฐานนี่คือแบบเจอศัตรูแล้วครับ ยิงอย่างเดียว ไม่ต้องคิดอะไร ด่านนี้ก็เอาไว้ยิงไก่เยอะนะ ผมเห็นนะ ผมก็ใช้ไว้ยิงไก่บ่อยด่านเนี้ย ไก่เยอะ ไก่ชอบเล่นโปรด้วยแหละ โปรอะเล่นด่านนี้บ่อย อ่า นี่ก็คือด่านอันดับหนึ่งของเรานั่นเอง สมแล้วที่เป็นอันดับหนึ่ง ไม่เคยไม่มีใครเล่นด่านนี้หรอก ผมว่านะ ใช่ปะ <laughs> อ่า อืม แมปก็กำลังพอดีโอเค ไม่ค่อยใหญ่มาก นี่ครับกระโดดออกไปคือเจอศัตรูเลยครับ อืม อ่า นั่นไง สนุกไปอีกแบบของด่านอันดับหนึ่งของเรานะครับ หากชอบใจก็ฝากกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ